วันนี้แกงส้มบอกเลยชิ้นแรกเนี่ยเขานำของเพื่อนรักของพี่สุดที่รักมาเลยอ่ะฮะ
คือ เดี๋ยวก่อนนะครับคือพี่ชายผมเนี่ยเขาไม่ว่านะครับพี่ฮั่นนะครับวันนี้ผมก็
อ่า
เป็นตัวแทนนะครับมาเอาของเขามาให้ประมูลนะฮะครับอ่ะเป็นไง
ใช่ เป็นของน้องฮั่นเดอะสตาร์
วันนี้วันนี้เราทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับแกงส้มนะครับมีของอยู่สองชิ้นครับทุกคนครับชิ้นแรกเป็นของเพื่อนรักของเขา
อ่า สองชิ้น
ถูกต้อง
อ่า
นั่นก็คือพี่ฮั่น
ครับผมพี่ฮั่นครับผม
ของพี่ฮั่น
และชิ้นที่สองนะครับเป็นของน้องแกงส้ม
นะฮะ
แกงส้มเอง
เอง
ถูกต้อง
เลยใช่แล้ว
เราจะเริ่มต้นการประมูลด้วยของของพี่ฮั่นก่อน
ของพี่ฮั่นก่อนใช่
ใช่แล้ว
ครับผมมามาเช็คของกันก่อนดีกว่าครับของของพี่ฮั่น
ครับ เออ
ของของพี่ฮั่นชิ้นแรกก็
ชิ้นแรก
คือ
คือ
โอ้โห
อืม
นี่อ่ะเดี๋ยวเราแกะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
ให้ดูเลยเพราะว่านี่ท่านใส่มาแล้วนะ
ครับ
ไม่ใช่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  เป็นเสื้อยืด
อุ้ย
สวยนะ
นี
เอ่ อ
โอ้โห
เออ
เสื้อยืดนะครับ ไอพี
present หน่อย
ไอ พี เอส Tour นะครับผมนะฮะ
เออ
ใครที่เอ่อไปตามพี่ฮั่นนะครับเวลาเขาไปทัวร์นะครับเขาจะโยนอันเนี้ย
อ่า
ไปทุกที่เลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาเอามา
อ่าครับ มาที่นี่
พิเศษนะครับให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันนะฮะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดได้ไปแล้วนะครับอยากได้กลิ่นพี่ฮั่นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปลูบไล้เขาให้ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทีหลัง
เออได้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 
เออ
รอได้รอ
โอเค
นะฮะแต่วันนี้ต้องประมูลก่อน
ประมูลไปก่อนเอาไปก่อนให้เป็นเจ้าของก่อนอ่ะ
ถูกต้องครับผม นะฮะ
เริ่มต้นที่
เท่าไหร่ดี
เท่าไหร่ดีครับ
เท่าไหร่ดีครับ อะไรนะ
อะไรนะ
ห้าร้อยเลยเหรอครับ
ห้าร้อย
อ่ามีคนให้มาแล้ว
โอ้มีคนให้แล้ว
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทกับเสื้อยืดตัวนี้
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
การประมูลเสื้อยืดของหนุ่มฮั่นเริ่ม
อ่ะ
อ่ะ
ต้นที่ห้าร้อยบาทให้ไปเลยสองพันบา
สองพันบาทครับผม
เอ
อ่ะสองพั
ท
้ย
นบาทแล้วตอนนี้
สามพันบาท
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 อ่า
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
โอ้ยรวดเร็วมาก
เอามาแล้ว
มาครับ
รวดเร็วมากตอนนี้อยู่ที่ห้าพันบาทแล้วนะคะ
ของน้องฮั่นเสื้อยืดน้องฮั่นหกพันบาทเอา
หก
อ่ะ
แล้วมาแล้วเสื้อยืดตัวนี้ของน้องฮั่นเดอะสตาร์ของ
เออ
อ่า
เรา อ่ามาแล้วเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท อ่า
เจ็ดพันแล้วนะครับเจ็ดพันแล้วมีใครมากกว่าเจ็ดพันไหม
มีไหมคะมีไหม
มีใครให้มากกว่าเจ็ดพัน บาทนะครับ
เสื้อยืดสุดเท่เลยที่บอกว่าน้องฮั่นไปที่ไหนต้องมีพกไปติดตัวแจกแน่นอนแต่
ใช่
ใช่
วันนี้มาอยู่ที่นี่แล้วกับราคา เจ็ดพัน บาทแล้วตอนนี้
เจ็ดพันบาท
ด้านนอกมีไหมคะด้านนอกเจ็ดพัน
มีมาแล้ว
เท่าไหร่ครับ
บาทมีไหมคะ
แปด
แปดพันบา
แปดพันบาท
โอ
ทโอ้
้
my god
แปดพันบาทครับตอนนี้เสื้อยืดของหนุ่มฮั่นนะครับอยู่ที่ แปดพัน บาทมีใครให้มากกว่า แปดพันบาทชูมือครับ
มีไหมครับ มีไหม
ชูมือครับ
มีไหมคะ
มาเลยมาเลย
เก้าพัน
เก้าพันบาทครับผม
เก้าพันบาทโอ้โห สุดยอด
บ้านใครบ้านมันอย่ายอมนะครับนี่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
เอาเลยอย่าง อย่างที่บอก
เมื่อ เก้าพัน บาทนะครับเสื้อของหนุ่มฮั่นนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทโอ้
เอาละครับจะหนึ่งหมื่นแล้วนะฮะ
เอาละครับงานนี้
เสื้อยืดตัวนี้นะคะราคาขึ้นเป็นรวดเร็วมากแต่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
หนึ่งหมื่นบาทแล้วใช่แล้ว
ผมขอไปคุยใกล้ๆกับคุณพี่ครับฝั่งนี้เขาให้ไปหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับฝั่งเราเนี่ยถ้าให้น้อยกว่าหนึ่งหมื่นบาทนี่เสียหน้าแย่เลยนะครับ
ได้เลย <laughs> ใช่เลย
มันมันต้องมากกว่านั้นครับพี่ครับ
อย่างที่บอก
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
อ้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท
ว โอ้โหสุดยอดมากเสื้อยืดของน้องฮั่นเดอะสตาร์นะครับตัวนี้
พี่ครับผมไม่ยอมนะครับพี่
เออเอาแล้วเขาตกลงเขาตกลง
อ้าวพี่
อ่าก็มี
กันเออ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 
ไม่มีการหัวการประมูลกันนะครับไม่มีหัวการประมูลนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่ครับ
ไม่มี ยัง น้องโต๊ด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท
อย่างที่บอกว่าไม่มีเงินสดเรารับบัตรเครดิตรูดได้ด้วยด้านหลังเรามี
ใช่ค่ะทางด้านหลังนะคะ
เอา
บริการ
สามารถรูด
ไหมเอาไหม
นะฮะมีบริการ
ได้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท
สองร้อยบาทอ่า
มีใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทไหมครับ
เอา หนึ่งพันสองร้อยบาทนี้ไหมเออ
มีไหมคะ
มีใครให้มากกว่าไหมครับมีใครให้มากกว่าไหมครับ
เป็นเจ้าของก่อนแล้วถ้าอยากได้อะไรมากกว่ามากกว่าเสื้อตัวนี้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผมไปจัดการให้
จัดการให้เลยเออตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทเออ
หมื่นหนึ่งพัน สองร้อยบาท แกงส้มได้สัญญาไว้แล้วนะครับว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะต้องไปลูบไล้ทุกสัดส่วน
อ่า
ใช่
ของหนุ่มฮั่นก่อน
ผ่านการลงของ
ถูกต้อง
ไอ้หนุ่มฮั่นก่อน
ใช่ครับผม
เป็นการลงของกัน
เออมีการลงของก่อน
ลงของก่อน
ลงของก่อนเออ
นะครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วนะคะ
มีไหม
มีใครให้มากกว่าไหมครับงั้นผมจะขอนับการประมูลครั้งนี้เลยนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทครั้งที่หนึ่ง
เรา นับแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท มาแล้ว
โหนี่บิวมากเลยเนี่ย
ไปนะไปนะ
มาแล้วนะมา
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทครั้งที่สอง
หนึ่งพัน สองร้อยบาทครั้งที่สอง เอาแล้วมีไหมครับมีไหมมีใครมากกว่านี้ไหม
อ่า
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
และ และและ
และและมีใครให้มากกว่านี้ไหม ไม่อย่างที่บอกไปเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับวันนี้อยากจะบอกว่าพี่เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งที่มีจิตเป็นอาสามอบเงินไปบริจาคให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแล้วขอนับการประมูลของหนุ่มฮั่นกับเสื้อยืด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยบาทครั้งที่
อย่าลืมนะมีไหมมีไหม
มีไหมครับ
ถ้าได้เสื้อตัวนี้ถ้าไปเจอฮั่นกับพี่น้ำที่ไหนเอาไปถ่ายรูปได้ด้วยนะ
ได้ครับ
เป็น private นะจ๊ะเอาเข้าไปเป็น
ครับผมไปแล้วนะ
ถ่ายรูปส่วนตัวได้นะเออเอาไหม
ไปแล้วนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
มีมากกว่านี้ไหม
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทครั้งที่
ครั้งที่ ที่ ที่
ครั้งที่สามครั
อ้า
บโอเค
วหายเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ไปเลย นี่นะครับปรบมือให้กับพี่สาวเราทั้งสองคนหน่อยครับ
ตบมือ มาเลยครับเชิญเลยครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ขออนุญาต
เชิญเลย
พันสองร้อยบาทนะคะ
นับเงินให้ได้ไหมครับ
เออ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สองร้อยบาท
คุณพี่อะไรคะ จริงค่ะพี่เก๋
พี่เก๋ อุ้ยอันนี้เอาแล้วอ่ะก่อนอ่ะก่อนด้วยก่อนตัวแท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 น
จริงแล้ว
อ่า
ตัวแทนอ่า
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเรา อ่ะเห็นรูปถ่ายรูปได้นี่ถ่ายรูปเอาไว้ให้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเจ้าตัวไม่มาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะส่งรูปนี้นะครับไปให้กับหนุ่มฮั่นนะครับ
ให้พี่ฮันดู อ่า
ว่าทั้งสองคน ย้อนแสงไหมครับได้ไหมครับพี่โอเคได้อยู่นะครับ
อ่า เราได้เสื้อจากพี่ฮันไปในราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทรับรับเงินนะครับรับเงินอ่ะแกงส้มอ่ะส่งมอบรับนะจ๊ะอ่า
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ครับ โอ้
อ่า แถมแถม แถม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 
พี่ครับเอาของแถมอีกไหมครับ
อ่าของน้องโต๊ดเอาไหมเอาไหมเออ
ไม่ไม่เอา
งานนี้งานบุญ
งานบุญแต่
ไม่มีเสียมีแต่ได้ก็ได้อย่างเดียวเออ
เล็กๆน้อยๆนี่ค่าคอมมิชชั่นไม่เป็นไรครับ
อันนี้เราเราแถม แถมซองเราแถมซองด้วยนะแถมซองด้วยเออ
อ่ะแถมซองไปด้วย ต่อไปครับการประมูลช่วงแรกของเราชิ้นที่สามเจ้าตัวมาเองแบบนี้เพราะ
อ่ะ ใช่แล้ว
ครับผม
ฉะนั้น
อ่ะแป๊บนึงอะไรนะ